ครับสบายดี พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ วันนี้ พาพี่พน้องมาเมืองฟาร์มนะครับฟาร์มตัวอย่างอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ อ้ายชายนะครับ ซึ่ง ผมก็ขี่ผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับ บ่เห็นเพิ่นอยู่บ้านจักเทื่อนะครับ <laughs> วันนี้โอกาสดีๆเพิ่นอยู่นะครับก็เลยแวะมาเล่นนำเพิ่นนะครับอ้ายชายนะครับ คืออีกหนึ่งอาชีพครับที่เพิ่น เลี้ยงไว้นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าเป็นอาชีพเป็นหยังนะครับเป็น สัตว์เลี้ยงอิหยังนะครับ แต่ผมเห็นระบบจัดการของเพิ่น ดีอีหลีนะครับบ่ว่าจะเป็นพวกหญ้าพวกหยังนะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นระบบนะครับ นอกจากเพิ่นจะเลี้ยงงัวแล้ว เดี๋ยวมีอีกแนวหนึ่งครับที่เพิ่นเลี้ยงครับเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นข้างในนะครับ เห็นโรงเรือนแบบนี้ หลายท่านอาจจะรู้จักนะครับหรือว่ายังบ่รู้จักนะว่าเป็นอิหยังนะครับ นี่ครับอ้ายชายครับ
อ่าสวัสดีครับ
พัฒนาใจทองนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับมาเล่นนำอ้ายเพิ่นนะครับ เป็นโรงเรือนอิหยังอ้าย
เลี้ยงแพะครับ
โรงแพะเนาะ
ครับ
ปกติแล้วนี่เลี้ยงงัวเนาะ
ครับปกติเลี้ยงงัว
เออเป็น
อ่ะอาชีพเสริม
เป็นฟาร์มงัว เป็นฟาร์มงัว เพิ่นฮ้องว่าอิหยังก่อหือ เอ๊ะตำแหน่งเขาฮ้องตำแหน่งอ้ายบ่หรือหรืออิหยังก่อหือ
จุดตัวใด
โคขุนน่ะแหม
โอ้
ที่ที่เพิ่นเฮ็ด
แพะครับครับ
ที่เฮ็ดป้ายไว้
อ่า ครับครับโคขุนฟาร์มงัวโคขุนของ
เป็นตัวแทนบ่เขาฮ้องตัวแทนเด้อนั่นน่ะ
ครับตัวแทนของอำเภอ
โอ้เป็นเป็นตัวแทนของอำเภอเนาะ การพัฒนาเลี้ยงโคขุนบ่
ครับหันมาเลี้ยงแพะนำ
อ๋อ
ลองเบิ่งมือยังมือใหม่ครับมือใหม่
คือคือได้คิดคือคือคิดอยากเลี้ยงอยากเลี้ยงแพะ
กับทดลอง
แต่บ้านเราฮ้องแบ้เนาะ
ครับ
แบ้
ก็ เอามาลองเบิ่งครับมันแบบยังเป็นมือใหม่อยู่เป็นน้องใหม่ในวงการอยู่ครับ
อืม แต่ว่าแถวเราบ่ค่อยมีเนาะ
ครับว่าท่านนี้มีก็มีอยู่มันก็ล่ม
มีแต่แต่บ่แม่นแบบเป็นฟาร์มแนวคือของของอ้ายนะเป็นแบบน้อยๆพ่อพันธุ์ อยู่นี่จักโตครับอะ
พ่อพันธุ์นั้นมีตัวหนึ่งครับ
พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งแม่พันธุ์นี่บัด
แม่พันธุ์ยี่สิบครับ
โอ้
ยี่สิบตัว
มันโตแล้วเท่าใดครับสั่งมาเอามาจากไสเอามาจากไส
เขาสั่งมาจากนครปฐมครับแถวอันนั้น
อืม
พันบ่อสายพันบ่อ พ่อ
พันธุ์พันธุ์อิหยังครับ
พันบ่อ
พันธุ์บ่
พ่อ ตัวขาวพ่อน้ำตาล
นี่ครับ นี่ครับจุดเด่นของของพันธุ์นี่นะครับ ตัวขาวๆนะครับข้อ ส่วนหัวนะครับจะเป็นน้ำตาลนะครับ คล้ายๆกันมาเลยนะครับ นี่ครับคือ
ห้องรวม
อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เพิ่นเลี้ยงนะครับเนาะ
แยก
ที่เลี้ยงเลี้ยงกัน โคขุนแล้วนะครับเพิ่นก็มาเลี้ยงเลี้ยงแพะนะครับ พ่อพันธุ์มันบ่ใหญ่ๆนะ
ครับพ่อพันธุ์ครับ
นะครับ
เทอร์โบ
นี่ครับพ่อพันธุ์ ปักใหญ่ๆเลยนะครับ มันเป็นสัตว์ประเภทขายเนื้อเนาะซุมนี้เนาะ
ครับผม
บัดนี้มีหม้องส่งบ่หรือแนวใดคือคือได้เลี้ยงหรือว่ามีแนวใด
มี อันขายสายพันธุ์ครับ ถ้าตัวใดบ่อันนั้นก็ขุนออกขายว่าเป็นตัวเถิก
อืม
ตัวแม่สิเก็บไว้
ขายเอาไว้ขายเป็นแม่พันธุ์
ครับ เอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ ตัวนี้
แต่ว่าก็น่าจะใช้งบหลายเนาะเฮ็ดโรงเรือนนั่นน่าก็จะหมดหลาย
ก็เติบหนึ่งอยู่ครับ
ฮอดห้าหมื่นบ่โรงเรือน
แต่ว่าเฮ็ด แสนสองครับ
เออ <laughs>
<laughs> เฮ็ดเองตัวนี้แสนสอง
โอ้ <coughs> ขนาดเฮ็ดเองนี่นะพี่น้อง
ครับมีแต่เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองแสนสอง
ไม้หาเองวัตถุดิบมาทำมาหาทำม้วนมื้อนี้สั่งมาจากกรุงเทพ
อืม
ไม้พาเลทซุมนี้
มันมันจำเป็นต้องเอาไม้แบบนี้อยู่บ่หรือหรือแนวใด
ก็ เอาง่ายๆก็ได้ครับ เป็นไม้ไผ่ก็ได้เราเฮ็ดง่ายๆ
โอ
ถ้าเรามีทุนต่อนะ
้ บ่ว่าจำเป็นต้องเป็นไม้พาเลทเนาะ
ครับบ่จำเป็นจำเป็นต้องเป็นตัวนี้
อืม
ไม้ยูคาก็ได้เฮ็ดเถียงกระต๊อกกระแต๊กให้มันอยู่ก็ได้นะ
อืมเพราะว่าอั่นปกติแล้วแพะนี่มันจะอยู่แบบโรงเรือนแนวนี้เนาะมันสิบ่บ่อยู่แบบคอกต่ำๆคืองัว
ครับ บ่อยู่พื้น
อาหารหลักๆเลยอิหยังที่เอาให้มัน
ก็อันนั้นถั่วเหลืองอัดเม็ดครับกับหญ้าเนเปียผสมรำ
อืม
ใส่กับรำ
โอ้เพราะว่าเนเปียมีอยู่แล้วเนาะ
ครับมีครับกับหญ้าพันธุ์หวานหญ้าหวานเพิ่น
มีแปลงเนเปียอยู่แล้ว เนี่ยอิสราเอลนี่ครับ
ปั่นปั่นผสมให้ตากหมักไว้นำ
อืมซุมนี้ที่แยกออกเป็นแม่พันธุ์แม่นบ่
เป็น มันมันท้องแก่แล้วครับต้องแยกออกมาย้านมัน
แสดงว่าใกล้สิออกแล้วนี่เนาะ
ครับ
ปีหนึ่งมันได้มันได้ลูกจักเทื่อ
เข้าว่าสองเทื่อ
ปีละสองเทื่อ
แต่ว่าเบิ่งๆอยู่นี่ล่ะฟังเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
ละหลายหลาย ลูกมันจั่งใดบัดนี้มันออกจักเทื่อละจักตัว
เอาว่าแม่พันธุ์แม่แรกก็ว่าตัวหนึ่งนำนำกันก็นำตัวก็สองตัวจั่งซี้นะ
โอ้ แล้วแล้วแต่เนาะ
ก็ก็บ่ได้เห็นนะครับ
มันน่าจะเกินนี่เนาะ
ครับบ่เกินสองหรอกครับสามก็มีแฝดสามก็มี
โอ้สามมีสามนำ
ถ้าเป็นแม่เก่า
คันเป็นแม่เก่าแต่ว่าแม่ใหม่น่ะ
แต่ว่าก็ อาจสิตัวหนึ่ง
อืม
พ่อพันธุ์เพิ่นก็หนักเติบอยู่พ่อพันธุ์เพิ่นตัวนี้
แพง
แพง
นี่ครับ
ห้าหมื่นห้าหมื่นหกหมื่น
พ่อพันธุ์ ตัวเนี้ยตัวเดียวนี่
ครับ ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนี่ครับห้าหมื่น
ครับตัวเดียวม้วนน่ะก็ไล่ไปตัวละหมื่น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 ไป
<laughs> ซ้ำงัว
<laughs> แพงกว่างัวอีก
แพงกว่างัวอีกตัวน้อยกว่างัวเนาะครับพี่น้องนี่ครับห้าหมื่นเด้อครับนี่พ่อพันธุ์ตัวนี้แต่ว่าซุมน้อยนี่ตัวละหมื่นมันเป็นมันเป็นสายพันธุ์เฉพาะเนาะ
แพงกว่างัว ครับสายพันธุ์ครับ
ก็เลยแพงเนาะ แบ่แพะ
พันธุ์พันธุ์บ่
โอ้
เติบมันใหญ่ขามันใหญ่ตีนใหญ่เบิ่งขา
อืมมันมีมันมีจุดเด่นของมัน
ครับ
จุดเด่น ขี้เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มแน่นอนนี่
บ่ได้ทิ้งครับ
ขี้เพิ่นก็เอาไว้ใช้เดี๋ยวพามาทางใต้ครับ เดี๋ยวเพิ่น เก็บหม้องนั้นเก็บขี้ไว้พร้อม
อาทิตย์หนึ่งเก็บเทื่อหนึ่ง
อืม เก็บไว้ใช้เองเนาะ
ครับขายกรอกกระสอบกระสอบละ
แต่ว่ามีผู้ซื้อก็ขาย นะครับฟาร์มงัวเพิ่นนะครับ ขี้มันก็ได้ขายเด้ครับขี้งัวเพิ่น ผมมักหม้องหนึ่งคือ ระบบจัดการนี่ครับ เป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับบ่ว่าจะเป็นพวกหญ้านะครับหญ้านี่แปลง จักไร่อ้ายหญ้า
หญ้าบ่ครับ หญ้าอยู่ห้าไร่ครับ
หญ้าประมาณห้าไร่นะครับแต่ว่า
แปลงหญ้า
เพิ่นจัดแปลงได้ดีนะครับมักหม้องนี้นะครับ มักอ้ายเพิ่นจัดระบบจัดการดีอีหลี ครับพอดีเห็นเพิ่นมาเฮ็ดโรงเรือนเลี้ยงแพะอีกนะครับก็เลย เข้าเบิ่งนะครับนี่ครับส่วนที่เป็น ขี้มันครับเพิ่นก็บ่ได้ถิ่มนะครับ นี่ครับ
มาทั้งหม้องได้ใหญ่ๆหลายๆหม้อง
นี่เพิ่นเก็บเก็บไว้นะครับ
ตก
บ่แม่นว่าอันนี้แล้วก็สิถิ่มนะครับ
ทุกคนก็กระถิ่มเวลาเอาเขาก็ตบมา
นะครับ
มันแข็งนะครับ
มันใช้งานได้อีกเด้อนี่
ครับ ใส่หยังได้เบิด ใส่บ่ได้ก็
<laughs> เฮ็ดดีอีหลีเนาะ ว่าง่ายๆคือเป็นประโยชน์มันได้ไหม
ครับ
นี่ครับเพิ่นเฮ็ดได้ดีอีหลีเลย มักหม้องนี้ล่ะมักระบบจัดการของเพิ่น นะครับ
นะครับเอากระทะหน่อยขวนลงไปปื๊ด
นี่ครับ
หม้องนี้มัน
มันส่ำเป็นนั่นปุ๋ยอัดเม็ดที่ดีเนี่ยนะครับนี่บ่แม่นว่าแนวอื่นนะนี่ครับมันแห้งแล้วครับนี่ มันก็ส่ำเป็นปุ๋ยอัดเม็ด
ก็กำลังสิคิดว่าสิเฮ็ดอัดเม็ดอยู่
ที่บ่ต้องที่บ่ต้องใช้เครื่องนะแหม แม่นบ่
ครับ
แม่นบ่นี่
อัดมาเองมัน
เออแบบเราบ่ต้องใช้เครื่อง
<laughs> อัดมาอัตโนมัติ
มันส่ำเป็นปุ๋ยอัดเม็ด เลยเดะนี่ นี่ครับ
ตอนนั้นว่าท่านอยู่นิดนึงมันอยู่ ตรงนี้เฮ็ดบ่ถึง หัวตรงนี้ เพราะมันเป็นห้องโถงไง
แต่ว่าดี เฮ็ดได้ดีอะนะ
<coughs> ตัวนี้ก็กันลม
อืม
ลมพัด
แต่ว่าก็ใช้ทุนหลายนะครับใช้ทุนหลายแรง นอกจากคนที่ใจรักอีหลีนะครับ ที่เฮ็ดได้นะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่าง
ทดลองดู
เป็นฟาร์มอีกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับ
สารบ่บ่เป็นท่ากับมาว่าอย่างงัว
<laughs> เป็นท่าคือเก่า
ขุนงัว
แต่ว่ามีมีผู้อยากมาเมืองมาเมืองรูปแบบนี้สามารถมาเมืองได้เนาะ
ครับมันสามารถมาเบิ่งได้ครับ
มาเมืองได้ตอนนี้อยู่อยู่อยู่แถวใดครับตั้งอยู่แถวใด
อยู่โนนเจริญครับ
บ้านโนนเจริญเนาะ
บ้านโนนเจริญ
ตำบลกกแดงอำเภอนิคมจังหวัดมุก
โคกแดงครับ ครับ
นะครับนี่สามารถมาเมืองงานได้นะครับ เพิ่นก็ยังสิ
เฮ็ดง่ายๆครับอยู่ข้างวัดติดวัด
แต่ว่าก็ยังบ่อันอันนั้นปานใดนะเพิ่นก็เพิ่งเลี้ยงคือกันนะครับก็ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมา
เป็นมือใหม่อยู่
แชร์ประสบการณ์นำกันครับผู้รู้จักก็สามารถมาบอกเพิ่นได้นะครับ นี่ก็มาแชร์ให้กันได้นะครับ นี่เป็นฟาร์มงัวของเพิ่นนะครับนี่ บ่แม่นธรรมดานะครับ ขี้งัวเนี่ยเพิ่นก็ขายได้นะครับ ขายคุอย่างอีหลี
เป็นกระสอบขี้แพะอะไรยัง
เพิ่นก็บ่ได้
ที่ว่าก็เอาออกไป
เก่งมาแต่ไสดอกครับเพิ่นก็เรียนรู้
ไปแล้ว
มาคือกันครับ ศึกษาไปเรื่อยๆคือกันนะครับ ก็ได้ไปอบรมไปหยังมาก็เพิ่นก็พัฒนาของเพิ่นเองนะครับสมชื่อนะครับพัฒนา <laughs> พัฒนาสมชื่อ
ฟาร์ม
โอเคขอบคุณอ้ายหลายๆมื้อนี้นะครับ
ครับ
ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นนะครับแปลงหญ้าเพิ่นครับหาไร่นะครับแต่ว่า <coughs> แยกนะครับแยก หญ้าออกเป็นแปลงนะครับ ตัดไปแต่ละแปลงนะครับ
ย่างก็ไปขายพูด
เดี๋ยวพาเขาไปเมืองแปลงหญ้าเพิ่นนะครับ
ตัวนี้ก็สิขยายไปนำเรื่อยๆ
ตัวนี้เป็น หญ้าหวานเนาะตัวนี้เนาะ
พญาบ้านครับ
อิสราเอล
การผลิตเอง
นี่ครับ ตัวนี้เป็นเนเปีย นี่ครับ เฮ็ดได้ดีนะครับจัดระบบจัดการดีนะครับพวกหญ้าพวกนี้ ว่าง่ายๆคือคันแม่นเลี้ยงงัวคือบ่ต้องไปเกี่ยวหญ้าแถวข้างทางเลยนะครับ
บ่ได้ไปเลยครับ
<laughs> อันตร
เอาอยู่ในนี้เลยบ่ต้องไปไส
อันตรายนะครับ อยู่แถวเรือนนี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่มันเป็น
เลี้ยงวางคนวางยี่สิบตัวนี่สบาย
อืม นี่ครับ
ตัวนี้ การ
เฮ็ดได้ดีนะครับ ส่วนมากแล้วคนที่เลี้ยงงัวนะ บ่มีแปลงหญ้ามีหยังก็จะอันตรายได้จักหน่อยนะครับแบบไปหาเกี่ยวหญ้าแถวข้างทางนั่น แต่ว่าของอ้ายเพิ่นนี่บ่ต้องห่วงนะครับ เพียงพอสำหรับงัวยี่สิบตัวเพิ่นว่านะครับนี่ครับแปลงหญ้าประมาณห้าไร่นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นอีกพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ
ครับหญ้า
หญ้า
สำหรับเกี่ยว เกี่ยวมือ
อืมเป็นหญ้า
หญ้าเอียงก็เอิ้น
หญ้ากินนี่
กินนี่ดูสิ
หญ้าลูซี่ ครับ
ครบแล้วว่างั้น
คักตรงนี้แหละครับ <laughs> มักระบบจัดการเพิ่นนะครับ ว่าอยากแวะเข้ามาเล่นนำเพิ่นเหิงแล้วนะครับรู้จักกันกับอ้ายเพิ่น พอดีมีโอกาสก็เลยแวะเข้ามานะครับ
ลองลองเบิ่ง
ลงโตคุอย่างนะครับของเพิ่น
มันแค่น้อยก็ขึ้นน้ำเลย
อืม
น้ำ
มีระบบน้ำมีหยังพร้อมเนาะหดหดพร้อม
มีระบบน้ำสปริงเกอร์ ก็ขยาย
นี่ครับ คือเฮ็ดอีหลีเฮ็ดอีหลีนะครับเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็เฮ็ดจริงครับเฮ็ด เป็นแบบมีระบบนะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดแบบ คิดเอาเองนะแหมครับ
ระบบเทอร์ไบ
คักคักหม้องนี้แหละครับ
ตัวนี้เสมอ
อืม ระบบน้ำมันก็พร้อมนะครับบ่แม่นว่า อันนี้ธรรมดานะครับ
ดันเสมอดันขึ้น
นี่ครับโรงเรือนเพิ่น ก็บ่ได้หรูหราอิหยังครับแต่ว่าก็ คือมักระบบจัดการนะครับ เพิ่นเฮ็ดได้ดีนะครับ โอเค เอาเป็นว่าพี่น้องที่สนใจก็สามารถแวะมาเมืองได้นะครับ ฟาร์มเพิ่นนะครับ พัฒนาฟาร์มนะครับอยู่บ้านโนนเจริญนะครับ <coughs> ตำบลกกแดงอำเภอนิคมจังหวัดมุกนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับ เกษตรกรที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับก็สามารถแวะมาเมืองได้นะครับ นี่ก็ขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าครับ เดี๋ยวพาไปเลาะหม้องอื่น พาไปหม้องหม้องใดนะครับ เดี๋ยวจังว่ากันนะครับ จังใดก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ช่องของเฮาครับคือเก่านะครับ วิถีไทบ้านอินดี้นะครับ อยู่แบบบ้านๆนะครับ อยู่ทงอยู่ทาน้ำแน่นะครับ อยู่น้ำหัวน้ำสวน ไปหาพี่น้องนำนะครับ อาชีพต่างๆนะครับ เพื่อแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สบายดีครับ